สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวภูไทมักเลาะ จะพามาเลาะป่าเห็ดจ้า ช่วงนี้เห็ด อันทางสวิตเซอร์แลนด์กำลังออกเนาะค่ะ สาวภูไทก็มีค่อยได้เวลาดอกเพราะว่าเอ็ดงานมื้อนี้ก็แค่ว่างแค่ สี่ชั่วโมงตอนเช้าสาวภูไทก็เลยมาเลาะป่าเห็ด เบิ่งแน่ค่ะเห็ดกำลังออก กรุบกรุบ อันนี้นะชื่อว่า Steinpilz ค่ะ เป็นเห็ดเพิ่งหวานเนาะ ที่อร่อยมากและมีราคาแพงมากค่ะ อันนี้ก็คือเป็นฮอดฤดูของมันเนาะ ก็ได้มาหาเห็ดมาหาเห็ดสนุกสนานน้ำเดียวค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งในจ่าเห็ด เบิ่งแน่ มีได้มาหลายมื้อ คือดอกนี้มัน มันค่อนข้างที่จะเฒ่าแล้วจ้ะ สาวผู้ไทยแล้วมีเก็บฝรั่งเขาก็มีค่อยเก็บดอกเท่าๆแบบนี้เขาปล่อยให้เป็นแบบเชื่อต่อไป แต่ถ้ามันมีแหมมันแบบนี้มันจะมี ลูกมันนะคะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ พะโลอยู่หั่นน่ะเพอเวออยู่จ้ะเห็นบ่ วายอันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือเห็ดเพิ่งหวานค่ะ อีเด้อพี่น้องจ๋า มีลูกมีแม่ก็ย่อมมีลูกมีหลาน เบิ่งเด้อจ้ะเห็นบ่จ๊ะ ดอกเท่านี้ มีอีกนะจ๊ะ มองนี้นะคือเท่าแล้วจ้ะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเด้อจ้า บุญน่ะ บื้อ เบิ่งเด้อสาวผู้ไทยละเอา บุญน่ะ กำลังเป็นตาแซบเด้อนี่นะ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ฮึ เบิ่งแน่ เท่ามืดป่านี้นะ สาวผู้ไทยมาผู้เดียวดินี่ เบิ่งแน่จ้ะมันกำลังอ้อเนาะ ใหญ่ไหม เฒ่าแล้ว คือสิมีเอาดอกพี่น้องเอ้ย เจอกันช้าไป โอ้ยเนาะนี่ ตะมุตะมิจ้า พี่น้องเบิ่งเด้อ กำลังออกจ้า เบิ่งนี่ คู่แฝดกัน เด้อ นี่ กำลัง ตะมุตะมิ ปกไว้ นะตะมุตะมิค่ะ อันนี้ก็คือมงเก่าปีกายนี้เนาะ ป่าเก่าดินี่ หาดีๆเพราะว่ามันกำลังออกจ้ะ นี่นะพี่น้อง เด้อนี่สาวผู้ไทยมาหาเบิ่งแถวนี้เนาะ หลายเท่เด้ป่านี้ก็ได้เบิ่งนะ หมอกลง ตอนเช้าๆ ก็มีเช้าตอนนี้นะแปดโมงแล้วค่ะ แปดโมงแล้วก็ยังแบบหมอกก็ยังลงตะเงินเมียนี่ออกอยู่ นี่ หาเห็ดผึ้งหวานจ้า เห็ดรูปหัวใจค่ะ พี่น้องมึงไง <laughs> สุดยอด มึงไง อันนี้ก็ดอกน้อยมันสาวผู้ไทยมีเอาได้ คือคนที่เขา มานำหลังได้เอาเนาะ เบิ่งจ้ะ อันนี้กำลังพอดีนี่ อันนี้เอาอยู่ นี่ อุ๊บ อันนี้สาวผู้ไทยเอาอยู่จ้ะ นี่เอาอยู่อันนี้นะ แล้วก็ อุ้ยทางในพุ่นอีกอันนึง พุ่นอ่ะ โอ้ยนอนนะ มึงนี่ โอ้ยกำลังอ่อนจ้ะ เบิ่งจ้ะอืม กำลังอ่อนน่ากินเลยค่ะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่นะ นี่นะ ดอกนี้ เบิ่งเด้อ แล้วก็อีกดอกหนึ่งอยู่นู่น จ้ะ กลุ่มเดียวจ้ะนี่อ่อนๆเนาะ เบิ่งได้พี่น้องเอ๋ยเห็ดนะ เพิ่นออกนะ ธรรมชาติเบิ่งเนี่ยจ้ะ ว้าว ธรรมชาติ คือสิ่งที่สวยงาม ว้าวสวยมากเลยจ้า พี่น้อง เจ้าว่าผเดินนะ แม่ลูกพญาเห็ด แม่ลูกหรือสอง สามีภรรยากัน พาดพี่น้องจ๋า คืออะไรเนี่ย อากู โต ว้า ใหญ่มากพี่น้องจ๋า ใหญ่บ่ อิ่มเมื่อเทินดีนี่นะ เจอกันช้าไปจ้าดอกนี้ไม่เอานะคะ ปล่อยให้มัน เน่าให้มันเป็นเชื้อพันธุ์ต่อไปจ้า พี่น้องจ๋า โคตรเห็ดค่ะ โอ้เจอกันช้าไปเนาะ ใหญ่คัก โต พี่น้องเอ้ย โอ้พ่อแม่พี่น้องจ๋า ป่านี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ก็เจอเดียวสาไป เบิ่งดอกนี้ ใหญ่บ่ค่ะ โอ้ย พวก ใหญ่มากอ่ะ โอ้ย ถ้ากิน ความงามของธรรมชาติค่ะ โอ้ยเท่าปะเมิดแม่ มึงเนี่ย โอ้ย อันนี้ก็เท่ามีเอาโดเด้อ เท่ามืดพุ่นนะ โอ้ได้ดอกหนึ่งอยู่ดอกนี้คือสีหนุ่มอยู่ โอ้ย นี่นะเนาะเนาะได้อยู่ดอกดอกนี้เนาะ โอ้ยได้ดอกเดียว โอ้โหเจออีกแล้วจ้า จุ่มนี้น่ะต้นไม้หักทับเบิ่งเนี่ยค่ะ หนึ่งดอกเท่าแล้ว หนึ่งดอกสองดอก สามดอก สี่ดอก โอ้ยเท่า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  สี่ดอก ห้าดอกโอ้ยเท่าบ่นี่ เท่าบ่นี่สี่ดอกนี่ห้าดอกนี่ โอ้ยอันนี้ก็เท่านะ อันนี้ดิ โอ้ยอันนี้ก็เท่าคือเดียว โอ้ย มองนี้ คือต้นไม้มันหักทับ เห็นบ่ ต้นไม้นี้หักทับ คนก็มีเห็น แล้วก็อยู่ฝั่งนั้นก็อีเท่ามืด เสียดายเด้เนาะ เห็ดผึ้งหวานที่ไปเก็บมามื้อนี้ค่ะ บ่ สาวผู้ไทยมีค่อยว่าง ว่ายโทรมาเมิดแล้วจ้ะ นี่ ก็พอได้กินเนาะ อันนี้ก็สาวผู้ไทยก็ละ โละแช่ตู้เย็นตู้แข็งไว้ค่ะ เอาไว้กินยามมันอึดเนาะ อันนี้ก็เห็ดอัน เอ่อ เฮกซัสเลือลิง บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดผึ้งไฟเนาะจ้ะ นี่ เจอหมู่เดียวได้นี่นะ มันกำลังออกเป็นกระปุบกระปิบอยู่ เอาพ่อนี้ล่ะค่ะ ไม่ได้เอาหลาย นะ ผลงานวันนี้จ้า